เมืองสงขลาสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องทับทิมแม่สายค่ะ วันนี้หนูกับพี่เนยก็จะมาเที่ยวที่สวนส้มผาหมีโอนะคะ ที่ผาหมีค่ะ วันนี้พี่สาวไปเรียนกศนมานะคะ ไม่ได้ไปเปิดร้านที่พระธาตุลอยเวานะคะ ก็เลยมาเที่ยวจิบกาแฟนะคะ ชมวิวคลายเครียดนะคะ มาถึงแล้วเราซื้อตั๋วรถนะคะ ตั๋วรถก็จะจำหน่ายอยู่ที่คนละ เก้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็ เก้าสิบ บาทเราสามารถเอาไปแลกซื้อน้ำได้นะคะ จะได้น้ำหนึ่งแก้วต่อหนึ่งคนนะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถโดยสารไปข้างบนนะคะ ที่สถานที่นี้ก็จะได้นั่งรถไปข้างบนประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ ชมวิวข้างทางเต็มไปด้วยสวนส้มค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งรถโดยสารมาถึงหน้าร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ทางเข้าร้านก็จะประมาณนี้นะคะ วิวสวยๆ วันนี้เราก็มากันแค่สองคนค่ะ หนูกับพี่เนยนะคะ แถวผาหมีเขาก็จะปลูกส้มเยอะมากเลยนะคะ มองลงไปก็คือเป็นธรรมชาติสีเขียวแล้วก็สวยมากเลยค่ะ ใครที่อยากพักผ่อนคลายเครียดก็แนะนำไปนั่งจิบกาแฟชิลๆที่ร้านผาหมีโอได้เลยนะคะ นั่งชมวิวสวยๆคลายเครียดดีค่ะ ตอนนี้ผู้ติดตามหนูก็อยู่ที่ สี่พัน กว่าแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณผู้รับชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจหนูนะคะ หนูขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปหนูแล้วก็กดไลค์ คอมเมนต์ให้กำลังใจหนูนะคะ หนูต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่มีกำลังใจของพวกพี่ทุกคนนะคะ หนูก็อาจจะไม่มาถึงทุกวันนี้นะคะ
และอีกอย่างหนึ่งบางช่องเขาได้เดือนละ สามพัน สี่พัน เขาก็ยังท้อเลยนะคะ หนูทำ YouTube มาปีนี้ก็เป็นปีที่สามแล้วนะคะ จะย่างเข้าปีที่สี่แล้วค่ะ แต่หนูบอกตรงๆเลยว่าหนูไม่เคยได้ตังค์จาก YouTube เลยค่ะ
แต่ว่าตั้งแต่นี้ไปหนูตัดสินใจแล้วว่าหนูอยากจะกลับมาทำช่อง YouTube แบบจริงๆจังๆบ้างค่ะ
จากนี้ไปก็ขอฝากเนื้อฝากตัวและฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ